ครับวันนี้ช่องอัศวินพวงดอกไม้นะครับ ข้าวล้มข้าวเฝือใบ สาเหตุเพราะอะไรรู้ไหม นักเรียนรู้ไหมครับ เนี่ยข้าวล้ม สาเหตุเพราะอะไร ใครบอกได้ ข้าวล้มข้าวเฝือใบ สาเหตุเพราะว่า ข้าวเนี่ย มันรับแสงแดดไม่พอเพียง สาเหตุอะไรนี่คือต้นเหตุ เพราะเราปลูกใต้ต้นไม้ เพราะฉะนั้นแสงแดด ไม่พอข้าวก็ จะปรับตัวด้วยการสร้างใบให้ใหญ่ สร้างใบให้ใหญ่ก็ มันไม่ ทำให้ล้ม นะ รับแสงแดดไม่พอเพียง ข้าวก็ อ่อนแอ ไม่แข็งแรงวิธีแก้ก็ ใช้ฉีดซิงค์ นะขาดแร่ธาตุซิงค์เนี่ยซิงค์นี่ช่วยได้ แล้วก็ตัดต้นไม้ออก <laughs> วิธีแก้ แต่ก็ ถ้าไม่แก้เนี่ยตรงนี้แมลงก็จะเข้ามากวน เชื้อราก็จะเกิด ประสิทธิภาพในการ ให้ผลผลิตก็ เม็ดก็จะไม่มีน้ำหนักนะ ไม่ใช่ข้าวต้นใหญ่แล้วเม็ดจะมีน้ำหนักไม่ใช่นะครับ เขาเรียกข้าวเฝือใบ ครับ วิธีแก้ก็ต้อง เอาซิงค์มาฉีด หรือให้ ปุ๋ยทางใบ นะครับ ฉีดกันเชื้อราเป็นต้น เพราะตรงนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้ ข้าวจะล้มลง อืม ก็เป็นที่อยู่ของโรคและแมลง เดี๋ยวก็จะลามเข้าไปในแปลงใหญ่ได้ <coughs> หรือมิฉะนั้นก็ถ้าไม่เยอะก็ตัด เกี่ยวออกไปเลยครับ วิธีแก้นะ <coughs> มิฉะนั้น จะเป็นปัญหานะครับ ครับอันนี้ข้าวเฝือใบ นะครับ วิธีแก้ก็ อันที่ว่านะครับ สาเหตุก็เพราะพืช ได้รับแสงพระอาทิตย์ไม่ น้อยนะครับน้อย จะเกิด บริเวณใต้ต้นไม้ใกล้ต้นไม้ โดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่นะครับ ครับอันนี้ช่องอัศวินผลไม้ก็ ทำนาแนวใหม่นะครับ ไร่ละหนึ่งร้อยบาท ค่าปุ๋ยค่ายา ไม่ต้องค่าเพี้ยป้องกันเพี้ยได้ แมลงไม่ต้องกวนปุ๋ยก็ลด เคมีลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สนใจก็ทักมานะครับ ครับสวัสดีครับ